ทำอะไรคุณข้าวต้ม
นอน
ไปไหน
นอน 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 ไปบ้านยาย พอแน่ใจละ กิน อีกกินไหม
ทานอนไหม ฮ่าอย่ามาเห็ด กัดอีโมเขาเห็ด
อย่ากัดแม่ลูก
เมื่อไหร่จะถึงบ้านยายเนี่ย
ถึงละถึงละไม่สอบ
ถ้าอยากเล่นเล่นแล้วนี่จะพาต้มไปเล่นเล่นไหน
ไปไป
นะคะ
กัดขาความกับที่เหนียวขาต้องไปขา เนี่ย
จะไปหาป๊าป๊า กินกาแฟก่อนง่วงนอน <laughs> อย่ากินลูกอ้วนลูกกินกาแฟแล้ว ตูดร้อนแล้ว
จะมากินให้ยังก่อนแน่ขาน่ะอย่าซีสูง
ปล่อยเดี๋ยวนี้
ถึงบ้านยายแล้วนี่จะถึงบ้านยายแล้ว ทำไมกล้องพ่อมันมัวจังเลยลูก
เว้ย นี่ เอาหลอดออกได้แล้ว น้องลูกในรถ
รู้สึกว่าคุณจะหนักเกินไปละ คุณไม่สมควรมานั่งทับฉันแบบนี้ ฉันหายใจไม่ออก คุณควรกลับไปนั่งที่ของคุณได้แล้ว คุณข้าวต้ม
ไอ้ผู้ใดเว้าอีหยังวะ
ต้นของคุณก็งามแต่ว่าตก
อยากนอนก็อยากนอนจะมีนั่นในโรงเรียนเลย
ถึงแล้วมันจะถึงแล้วนี่ ปะ ยังไง
ยายมีขนมไหมนี่
ยายไม่มีหรอกแต่ว่าแม่มี
ว้าวไม่มีนมวะ
แม่ซื้อนม มาให้เด็กๆด้วย
ถ้าเราของต้มด่ะ
ต้มไม่มี
ว้ายทำไมพูดจาทำร้ายจิตใจจังเลย
โอ้ยไปได้ที่จอดนะ กองการจราจรเดี๋ยวตรงเลย
ป้าลงไปจัดการสิหรือจะให้ต้มลงไป อยากนอนอีกแล้วนั่นหัวแท้
ถึงแล้วนี่ไง
ถึงแล้วเหรอ
ใครล่ะ
ใช้
ยายอยู่แล้วนะ
ไหน
ยายอยู่แล้วนะ
ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้ว
โอ้ ป้าขับรถสุดยอดเลย
โอ้แม่ลืมบอกยายหุงข้าวไว้ท่าต้มเลย ว่ามันยายหนึ่งข้าวแล้วสิ
ถึงแล้วเหรอมาม่า ว้าถึงแล้วปล่อยเลยปล่อยปล่อยจะเรียน
หยุดหยุด โอ้ย ขนมอันนี้เฉยๆ
ไปไม่ไป
ขนมขบเคี้ยวเนี่ย
ไม่ไปไม่ไปไม่ไปเด้อข้าวต้ม
เดี๋ยวมาเอาเร็วๆ บักเป็นเพื่อนเดี๋ยวจะได้แล้วล่ะ อันนี้อ่ะ
เขายังสิมาอยู่เด้อเขาอยู่เก็บ
จ้า จ้าก่อน ขอบคุณค่าก่อนลูก
ตามันคนละสี
โอ้ย
ตา
เพื่อนตายไว้ก็หนู
ขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่า
มันจะเช็คได้ดอกนะ
มันเป็นน้ำเห็ด
ขอบคุณค่าก่อนลูกขอบคุณค่ะ
ปีใหม่ไทยไง
ต้องหูน้ำตาเนี่ย
เออเครียด ขอบคุณค่ะ ข้าวต้ม สวยจัง ข้าวต้มสวยจัง
แม่ตัง
อ๋อ ได้สีจนมาเลยเว้ย
ไอ้สีมาอยู่เลย นี่ค่ะ สวัสดีค่ะเร็ว
กีตาร์ขยัน
สวัสดีค่ะ
นั่งลงลูก ไม่ไปไม่ไป
เจอเพื่อนอะไรเนี่ย
กัดเนี่ยน่ะ
อะไร เขายิงเขียวใส่เราเอาต้องไปเข้าบ้านป้าเปิดแอร์ปะร้อน มึงมาแม่งมาแม่งสิสวบมึงเลย
ต้ม
ว่าทำไมกล้องเรื่องเหลือง
เออกล้องนี้เป็นเหลืองๆ
เมื่อย
แต่ตัวจริงมันขาวกว่ากล้องเห็นไหม
คนยังว่าจะลดลงอยู่
FC บอก กล้องนี้ชัดกว่ากล้องเดิมเยอะเลยแต่ว่ามันเหลืองไง
อย่าเอามาแม่ ว่าเอาเงินไหนพ่อบ่ล่ะมีเงินจากบาทบ่
คนเหลืองกว่าตัวจริง
เขามีงานหา
เขาต้องเข้าบ้านไปลูกปะเข้าบ้านกันดีกว่า
แต่นี่ตนหลานบ่
ต้มข้าวต้มไปเยอะแอบไป
ขี้มูกใหญ่อีหยังอีหยัง
ปล่อยเดี๋ยวนี้มาม่า ปล่อย ปล่อย ปล่อยเดี๋ยวนี้เลย ปล่อย ต้มไม่เอาลูก โอ้โหว้าวน่าอร่อยฟุดๆเลย ต้มไม่เอาไม่เอา ต้มไม่เอาลูกไม่เอา ไอ้ ตัวนี้ก็ได้ โอ้ย ตัวนั้นก็ได้มาม่าเอาตัวนั้นแหละ
แย่งว่ะเออ
ระวังมันอยู่ว่า
ต้นกลางหากินเอา เราไม่สดเลยเกิดมา ได้สุด ได้สุดใจอยู่เกิดกิเลสว่า แต่ไปเฮ็ดงานมันมีปัญหา ต้องแบบรถ ซื้อใช้รถไรบักคำแล้วจะบ่มีเงิน
ปากข้ามไปก้อนหนึ่ง
เห็นไม่เรียนบอก
ว้าวเอาน้ำใส่กันนะ นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
คนต้องหลายก็ได้หอด
ใส่เยอะพอ เอาลงมา ว้ายหิมะตกว้าย หิมะตก
กูควรออกกูเก็บไปนะ โอ้ยตบเว้ย
นี่เนี่ย
อะไรหนู
ว้าว
ก็อาจจะว่าทีวีได้
ว้าวสุดยอดไปเลย
อะไรต้ม หนูเข้าไปอยู่ในนั้นได้ยังไง
อ้วยหน้าอ้วยหลัง
นั่งหอนเด้ ต้ม นี่ยังหะน่ะ เฮ็ดยังหะน่ะ
นอนอ่างจากุชิเนาะ
จากุชิ ยากุชิเหรอ ข้าวต้มทำอะไรน่ะ เบ้ยห้องแอร์เปิดให้บ่นอนนอนกันละมั้งค่ะ ผุนแซบหลาย แซบหลาย ข้าวต้ม ข้าวต้ม
อู้จะเกิดอีหยัง
ข้าวต้ม เฮ็ดหยังอะน่ะ
มันสิกินไม่แข็ง
<laughs> มันสิกินน้ำแข็งอยู่ในนั้นมันก็ซ่องอ่ะ อีหยังเนาะปุ่น ปุ่น ปุ่น
โอ้
โอ้ยเหงือเตะบัดทีนี้
เจ๊
เหงือเตะ อะไรน่ะ ทำอะไรอ่ะ ทำอะไร
ว้าวอ่างจากุชี่นี่เหมาะสมกับต้มจริงเลย
ไปแพงดำแล้วไปซักของอื่น
ตาเทวะ เขาอยู่แล้วกับเราว่างเดี๋ยววะ ต้มคิดว่ากะละมังมันใหญ่ไปสำหรับต้ม <laughs> พอต้มไปลวก ป้าฟินฝุดๆเลย ต้ม ยายอีหลางามบ่
ทำอะไรเนี่ย โอ้พัดบอกโอ้บ่ไก่ละยันเสียดใส่
ต้ม บังดู
เออนั่งอยู่หันละ
ดูตัว
ทำอะไร
ต้ม
นี่แม่นี่แม่เท่า
โอ้ยทำไมหน้าดำจังเลยลูกฮะดู เบิ่น ได้น่ากินนี่ลานะ ไหน เฮ้ย เล่นเหนื่อยแล้วหิวแล้วเนี่ย
อะไรมากับข้าว
ต้มไปหายายไป เร็ว เยอะมาก
มาเร็ว
ครับทอดนะครับนั่นไม่ทอดต้ม ต้ม
เดี๋ยวไปช่วงกลางวันละค่ะ
โอเค เรารอถ่ายเมนูต่อไป
มามามา
ต้ม กินข้าวเร็วลูกจะได้กลับบ้านเร็ว มันจะหิว
น้ำมันอยู่ไหนแก้วถ้วย
ต้ม มาลี่ล่าอีดีป่ะมากินข้าว
ต่อมามาแม่กินนะนี่ ว้าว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 อร่อยไหม ไม่ชอบกินข้าวเหนียวกับแม่เหรอ
อร่อยจังเลยนั่งลงเลยลูกเหรอ
นั่งลงเลยนั่งลงเลยมาแม่ทำข้าวเหนียวให้กิน
มามาเร็วเร็ว เร็วเร็ว
โอ้ ยใจเย็นๆมาแม่ทำให้กิน
เร็ว
ว้าว เมื่อวานหนูกินข้าวกับปลาวันนี้หนูก็กินข้าวกับปลาอีกเหรอลูก
นะ อย่าคายข้าวสิลูกกิน ไปบ่กินข้าวกินแต่ตอน
อ๋อหมด
ว้ายมด ตื่นเบิดเลยมดไต่ขา ว้ายมึงอย่ามาไต่กูนี่กูซิดออกเลย
โอ้
ไอ้กูซิดออก
มามามา
วัน มามาป๊าป๊าอุ้มมา
เอาไม่กวาดไปกวาดเหรอ
ป๊าป๊าอุ้มมา ลูกอ่ะอุ้ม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  ตรงนี้มีมด
นี่เหรอ
ไปเร็ว
นี่เหรอ
หยาบหยาบหยาบว้ายว้ายใครว้ายแซ่บจังเลยว้ายข้าวเหนียวติดดาดฟ้า <laughs> โอ้กกขาเมียใหญ่จัง <laughs>
เออ
โยโย่ ไม่ทันใจเลยเนี่ยเงียบ
ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ
กินข้าวกับปลา
วันนี้หนูมาบ้านยายหนูกินข้าวกับปลาเหรอลูก
กินข้าวเหนียวกับปลา เร็วๆพอได้อยู่ท้อง เอากลับไปกินข้าวตัวเองที่บ้าน ว้าวว้ายแต่มันคำในเลย
โอ้ย กินผักเถอะวะ หิวแห้งบ่เสียหิวบ่
ดูสิ เดี๋ยวบือก่อนกินน้ำแค้น
อร่อยไหม อร่อยไหม เขาเย็นไปแล้วต้มเอ้ย เอาอย่างนะ นี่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  ต้ม เอา แม่กินแล้วนะนี่
กินแล้ว
แม่กินแล้วนะต้ม ต้ม
ไม่กินแต่กินจุ้ง หอมเถอะวะ ว้าว อ้าวอย่าเอาไปสิ
มามา
ไม่เอาจะกินจุ้ง
มานี่มา
จุ้งนะจะกินจุ้ง
อันนี้นี่เอา
พอเยอะ โอ้ยพอแล้วด้วย ขี้ถี่จัง
แม่จะเก็บแล้วนะ สบายค่ะ
ดูทุกคน มีข้าวต้มนี่เหมือนมีลูกจริงๆนะดู นางเกาะแขนแล้วก็นอนอยู่แบบนี้ตลอดทาง ดู ถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน ข้าวต้มถึงบ้านแล้วค่ะทุกคนนี่ นอนตักมาม่ามาตลอดทางเลย หนูชอบนอนตักมาม่าเหรอ
คิดว่าตัวเองผอมไหม
ก็กกขามาม่ามันใหญ่มันนุ่มด้วยเวลาตกหลุมต้มก็ไม่สะเทือนเลย
เตะนะ เตะนะ ลงได้ละป่ะ
ลงได้แล้วค่ะไป
ลงได้แล้ว ลงได้แล้วค่ะบ๊ายบาย